สวัสดีครับ วันนี้เราจะเข้าสู่การเรียนรู้เรื่องร้อยละ ความหมายของคำว่าร้อยละหมายถึงการเปรียบเทียบจำนวนที่ต้องการหากับจำนวนทั้งหมดที่กำหนดให้เป็นร้อย ใช้สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ การเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละ การเขียนอัตราส่วนต่างๆให้อยู่ในรูปร้อยละ ต้องทำอัตราส่วนของส่วนหลังให้เป็นหนึ่งร้อยตัวอย่างสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเท่าใดสามส่วนสี่เท่ากับสามส่วนสี่คูณด้วยยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้าจะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นตอบสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้าตัวอย่างต่อมาบอกว่าสิบสองส่วนยี่สิบห้าคิดเป็นร้อยละเท่าใดวิธีทำสิบสองส่วนยี่สิบห้าเท่ากับสิบสองส่วนยี่สิบห้าคูณสี่ส่วนสี่จะมีค่าเท่ากับสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นสิบสองส่วนยี่สิบห้าคิดเป็นร้อยละสี่สิบแปดตัวอย่างต่อมาบอกว่าสิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้าคิดเป็นร้อยละเท่าใดวิธีทำสิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้าเท่ากับสิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้าแล้วคูณด้วยสี่ส่วนสี่จะเท่ากับหกสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นคำตอบของสิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้าคิดเป็นร้อยละหกสิบแปดตัวอย่างต่อมาบอกว่าแปดส่วนยี่สิบคิดเป็นร้อยละเท่าใดวิธีทำแปดส่วนยี่สิบเท่ากับแปดส่วนยี่สิบคูณห้าส่วนห้าจะได้เท่ากับสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นแปดส่วนยี่สิบคิดเป็นร้อยละสี่สิบตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละห้าคือวิธีทำร้อยละห้าเท่ากับห้าส่วนหนึ่งร้อยหรือห้าเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละสิบห้านะครับวิธีทำร้อยละสิบห้าก็คือสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยหรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละยี่สิบคือร้อยละยี่สิบหมายถึงยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อมาบอกว่าร้อยละหกสิบห้าคือร้อยละหกสิบห้าหมายถึงหกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยหรือหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละร้อยห้าสิบคือร้อยละร้อยห้าสิบหมายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนร้อยนะครับหรือร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างต่อมาร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือ ร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย หรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละสี่เศษหนึ่งส่วนสอง คือร้อยละสี่เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยครับมันเป็นจำนวนคละอยู่ให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อน แล้วค่อยหาจำนวนที่เอามาคูณแล้วทำให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย ในที่นี้ให้นำห้าสิบคูณห้าสิบมาคูณ นะครับก็จะได้สี่ร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือ ร้อยละนะครับสี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละหนึ่งเศษสามส่วนแปด คือ ร้อยละหนึ่งเศษสามส่วนแปดเท่ากับสิบเอ็ดส่วนแปด ส่วนด้วยแปดเนี่ยครับไม่สามารถทำให้เป็นร้อยได้แต่สามารถทำให้เป็น หนึ่งพัน ได้นะครับเราก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาคูณแปดได้ หนึ่งพัน เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปคูณสิบเอ็ดได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน แล้วเราก็ใช้หลักการเลื่อนทศนิยมเข้ามาหนึ่งตำแหน่ง นะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับคิดเป็นร้อยละหรือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่าร้อยละหนึ่งเศษสามส่วนสี่ นะครับก็คือร้อยละหนึ่งเศษสามส่วนสี่เนี่ย เอาสี่ไปคูณหนึ่งได้สี่แล้วบวกด้วยสาม ก็จะได้เจ็ดส่วนสี่ สี่คูณด้วยยี่สิบห้าจะได้หนึ่งร้อยเอายี่สิบห้าไปคูณเจ็ด ก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างร้อยละสอง เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้าหมายความว่า ร้อยละสองเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้าเนี่ยครับเท่ากับร้อยละหกสิบสองส่วนยี่สิบห้า ให้นำสี่ส่วนสี่ไปคูณก็จะได้สี่อ่าสองร้อยสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย หรือคิดเป็นร้อยละสองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ได้นะครับสามส่วนหนึ่งร้อยหรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวอย่างต่อมาบอกว่าสองเศษสามส่วนสี่เปอร์เซ็นต์ มันอยู่ในรูปของจำนวนคละเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อน ก็จะได้ สองเศษสามส่วนสี่นะครับเป็นสิบเอ็ดส่วนสี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงคูณด้วยหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสี่ร้อยนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ เศษส่วนได้ ศูนย์จุดสาม ส่วนหนึ่งร้อย หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละ คำว่าการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละหมายถึงการคำนวณเชิง ปริมาณนะครับตัวอย่างบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า หมายความว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าส่วนหนึ่งร้อย ของคือคูณด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าคูณยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย หรือมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยห้าสิบ วิธีทำ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายถึง สี่สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่สิบสอง คูณ สองร้อยห้าสิบ ส่วนร้อย จะได้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ส่วนหนึ่งร้อย นะครับใช้หลักการเลื่อนทศนิยม สอง ตำแหน่ง โดยการตัดศูนย์ออกไป สอง ตัวนั่นเองนะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อยยี่สิบห้า ก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย แล้วใช้หลักการเลื่อนทศนิยมไป สอง ตำแหน่ง ก็จะได้ สี่ร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับของข้อนี้ ข้อต่อมาบอกว่า ห้า เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบ หมายความว่า นะครับ ใช้อัตราส่วนมาหาและบอกว่า ห้า ต่อ ยี่สิบ เท่ากับ m ต่อร้อย เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วใช้หลักของการคูณไขว้นะครับเพราะฉะนั้น m ก็จะได้ ห้า ส่วน ยี่สิบ คูณร้อย นะครับนำ ยี่สิบ ไปหารนะครับทั้ง ยี่สิบ และ หนึ่งร้อย นะครับก็จะได้ ห้า ครั้ง นำ ห้า คูณ ห้า ก็จะได้ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น m มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ตอบคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า สิบสอง เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ หมายความว่า สิบสอง ต่อ หกสิบ เท่ากับ m ต่อร้อยนะครับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็จะได้ สิบสอง ส่วน หกสิบ เท่ากับ m ส่วนร้อย ให้นำ m ไปคูณกับ สิบสอง ส่วน หกสิบ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นำ สิบ มาหาร ก็จะได้ หก ครั้งกับ สิบ ครั้งนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ ให้นำ หก มาหารต่อก็จะได้ หนึ่ง ครั้งกับ สอง ครั้งให้นำ สอง ไปคูณกับ สิบ นะครับก็จะได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า สามสิบห้าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของห้าสิบนะครับสามสิบห้าต่อห้าสิบเท่ากับ m ต่อร้อยแล้ว ได้สามสิบห้าส่วนห้าสิบเท่ากับ m ส่วนหนึ่งร้อยให้นำ m ไปคูณกับสามสิบห้าส่วนห้าสิบนะครับหลังจากนี้ให้นำห้าสิบมาหารนะครับกับหนึ่งร้อยได้สองครั้งเอาสองไปคูณกับสามสิบห้าได้เจ็ดสิบเพราะฉะนั้นตอบคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวอย่างต่อมาบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสองร้อยสิบก็จะได้อัตราส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบต่อสองร้อยสิบเท่ากับ m ต่อร้อยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสองร้อยสิบเท่ากับ m ส่วนร้อยแล้วนำหนึ่งร้อยขึ้นไปคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหลังจากนั้นแล้วให้นำสิบมาหารสองร้อยสิบก็จะได้ยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วไปหารหนึ่งร้อยได้สิบครั้งต่อมาให้นำสามนะครับมาหารกับยี่สิบเอ็ดได้เจ็ดครั้งเอาสามไปหารหนึ่งร้อยห้าสิบได้ห้าสิบครั้งก็จะเหลือนะครับห้าสิบส่วนเจ็ดคูณสิบก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสามสาม สังเกตให้ดีนะครับข้อนี้เป็นทศนิยมซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเป็นร้อยละนะครับ เจ็ดสิบสามจุดสามสาม นะครับข้อต่อมาบอกว่าห้าสิบหกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเจ็ดสิบอ่าห้าสิบหกเป็นคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นห้าสิบหกต่อ n เท่ากับเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อยแล้วก็จะได้ห้าสิบหกส่วน n เท่ากับเจ็ดสิบส่วนร้อยนะครับใช้หลักการคูณไขว้นะครับก็จะได้เท่ากับห้าสิบหกคูณหนึ่งร้อยหารด้วยเจ็ดสิบเท่ากับ n แล้วนะครับให้นำสิบไปหารเจ็ดสิบก็จะได้เจ็ดครั้งให้นำสิบไปหารห้าสิบหกนะครับก็จะได้แปดครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือนะครับแปดคูณสิบก็จะได้แปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือแปดสิบนะครับตัวอย่างต่อมาสี่สิบห้าคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดก็เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าต่อ m เท่ากับเจ็ดสิบห้าต่อร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วใช้หลักของการคูณไขว้เหมือนเดิมครับให้นำร้อยไปคูณสี่สิบห้าแล้วนำเจ็ดสิบห้ามาเป็นตัวหารนะครับจะได้เท่ากับ m แล้วนำห้าไปหารเจ็ดสิบห้าได้สิบห้าครั้งแล้วก็ให้นำห้าไปหารหนึ่งร้อยได้ยี่สิบครั้งต่อมาให้นำสิบห้านะครับไปหารนะครับสี่สิบห้าได้สามครั้งก็จะเหลือสามคูณยี่สิบก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบนั่นเองนะครับตัวอย่างต่อมาบอกว่า ยี่สิบคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด ยี่สิบ ต่อ n เท่ากับ หกสิบ ต่อร้อยแล้วเปลี่ยนรูปนะครับ ก็ยี่สิบส่วน n เท่ากับ หกสิบ ส่วนร้อย เอาร้อยไปคูณยี่สิบแล้วเอาหกสิบมาเป็นตัวหารนะครับก็แล้วต่อมาก็ให้นำยี่สิบไปหารหกสิบก็จะได้สามครั้ง นะครับ ต่อมาก็จะเหลือหนึ่งร้อยส่วนสามนะครับให้นำสามมาหาร หนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสามจุดสามสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ออกมาก็เป็นทศนิยมซ้ำนะครับสังเกตให้ดี ตัวอย่างต่อมาบอกว่า สามสิบห้าคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด สามสิบห้าต่อ m เท่ากับ แปดสิบ ต่อร้อยแล้ว สามสิบห้าส่วน m เท่ากับ แปดสิบ ส่วนหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ นะครับ สามสิบห้าส่วน m เท่ากับ แปดสิบ ส่วนร้อยเนี่ย โดยใช้หลักการคูณไขว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วต่อมาให้นำยี่สิบไปหารแปดสิบก็จะได้สี่ครั้งเอายี่สิบไปหารหนึ่งร้อยได้ห้าครั้งนะครับ แล้วก็เอาห้าคูณกับสามสิบห้าหารด้วยสี่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าส่วนสี่หรือมีค่าเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า นั่นเองนะครับนี่คือคำตอบของข้อนี้